ครับขออนุญาตนำเรียนท่านพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดา ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติประธานเป็นกรณีท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติออกตรวจติดตามสถานการณ์ การแพร่ระบาดของโรคติดนะครับประกอบด้วยหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในพื้นที่นะครับมีที่ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส ท่านไพโรจน์จริตงาม นายอำเภอสุเกตอุเทนสุด ผอโรงพยาบาลนายแพทย์อินจันแดง และสาธารณประชุมหน้าห้องประชุมด่านศุลกากรสุไหงโกลกครับกับผมพันตำรวจเอกนะครับซึ่งประกอบด้วย ผู้บังคับการอำนวยการตำรวจภูธรภาคเก้า ซึ่งอยู่ในเขตรับผิดชอบของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าครับในส่วน
รัฐบาลจะมาเสียบ ค่ะสูงสูงระดับนี้นะคะแต่ทั่วๆไปจะสูงระดับตรงที่ยังไม่เสียบนะคะมันช้าตรงนี้เพราะว่าต้องขออนุญาตรถไฟต้องเบิก ใช่ค่ะท่าน พูดคุยเขาทุกวัน
ชาวบ้านเขาไม่ว่านะ
เขาเขามีความสุขเขาวัดวัดอุณหภูมิ
หลังจากประเทศมาเลเซียเนี่ยปิดประเทศแล้วเนี่ย การหากินกันอะไรตอนนี้ก็ลำบากมาก
คือเข้ามาก็ต้องเข้าเข้าระบบการ
ครับ
การการกักตัวนะครับ การคัดกรองนะครับ ที่จะเห็นอยู่ตลอดแล้วก็มีการกักตัวอยู่แล้ว
มีมาตรการช่วยเหลือไหมที่เดินทางกลับ
เป็นเรื่องของรัฐบาลครับ
อ๋อ
รัฐบาลเขาดำเนินการอยู่แล้วนะครับรัฐบาลช่วยเหลือเต็มที่อยู่แล้วครับ
ครับ